สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวการเทรดนะคะ วันนี้ก็จะเทรดด้วย 2 เทคนิคด้วยกัน ก็คือเทคนิคการกดตามราคา แล้วก็เทคนิคกลืนกินนะคะ เทคนิคแรกเราจะกดตามราคาก่อน จะเห็นในกราฟนะคะ ตอนนี้กราฟกำลังอยู่ในช่วงขาลง เดี๋ยวเราจะกดตามนะคะ โอเค เรากดตามแล้ว ก็คือกดลงกราฟลงแล้วก็กดลง แต่ที่เรากล้ากดลงเนี่ยคือเพราะว่าเราได้อ่านกราฟแล้ว แล้วก็วิเคราะห์กราฟแล้วว่ากราฟน่าจะลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ลงเพราะว่าจากกราฟที่ดูเนี่ยคือด้านล่างกราฟไม่มีแนวรับเลยนะคะ ก็เลยคาดว่ากราฟน่าจะลงต่อไปได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจกดลงนะคะ เป็นการกดตามราคา อันนี้คือกดลงตามราคานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะวินหรือเปล่านะคะ อันนี้ซูมให้เห็นกราฟชัดๆว่ากราฟด้านล่างไม่มีแนวรับนะคะ ก็โอเคกราฟก็ลงมา กราฟลงมาแล้ว ก็ตามคาดค่ะ กราฟปิดแดงลงมาแล้วก็ปิดแดงนะคะ ต่อไปจะเป็นเทคนิคที่2ก็คือเทคนิคการกลืนกินนะคะ เทคนิคการกลืนกินนี้ก็คือเป็นการกลืนกินสีตรงกันข้ามนะคะ อันนี้คือกราฟตัวเดียวกัน อันนี้เราตัดมาให้ดูนะคะ กราฟก็คือมีการลงมาเรื่อยๆ อันนี้เราตีแนวและแนวที่เป็นเส้นสีฟ้า อันนี้จะเห็นว่าแท่งสีเขียวกลืนกินแท่งสีแดง แล้วก็ชนแนวต้าน เทคนิคนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีการกลืนกินสีใดสีหนึ่งเนี่ย สีถัดไปจะเป็นสีตรงกันข้าม แล้วที่เรากล้ากดอีกอย่างหนึ่งก็คือ กราฟเป็นกราฟเทรนลง คือลงมาดีๆ แล้วอยู่ดีๆ ก็ขึ้นเป็นสีเขียวกลืนกินสีแดงแล้วก็ชนแนว เราก็เลยกดลงแล้วก็คาดว่าน่าจะวินด้วย เพราะว่าเป็นการกดกลืนกินแล้วก็กดตามเทรนด้วยคือเทรนขาลงนะคะ อันนี้ก็รอดูเหมือนกัน วิที่10แล้วนะคะโอเค ก็ชนะไปนะคะ แต่ก็ชนะไปแบบเฉียวเฉียดนะคะ